จ๊ะเอ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตุ่นมาแล้วนะคะ ฮัลโหล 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 มาแล้วนะคะ มาแล้วจริงๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะนะคะมาทุกนะคะ ทุกวันนะคะ ติดตามกันไว้ให้ดีกระกันนะคะ ติดตามกันไว้ให้ดี ตุ่นจะมานะคะ transform นะคะ ให้ทุกคน transform นะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ ชีวิตเก่าๆ คนเก่าๆนะคะ เราต้องมีอะไรที่มันนะคะ ได้มากกว่านี้ อืม ได้มากกว่านี้ดีไหม ได้มากกว่านี้ ได้เพิ่มกว่านี้ อืม อ่ะ ไปที่ไหนดี ไปก่อนเลยนะคะ อืม อ่ะ แชร์ไป แชร์ไปแล้วนะคะ หนึ่งที่นะคะ แล้วก็นะคะ แชร์ได้อีก เออ นะคะ แชร์แล้วแชร์ได้อีกนะคะ ไปที่กลุ่มสิคะ อ้าวนะคะ โอ้โห ทีนี้ดีมากเลยนะคะ ได้หลายกลุ่มในครั้งเดียวเลยนะคะ ถึงก็นะคะ อืม เอาไปเลยนะคะ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ กลุ่มไหนได้อีก กลุ่มนี้ โอเค ประมาณนี้ แชร์ไปเรื่องดีๆ แชร์ไปเรื่องดีๆ แชร์ไปนะคะ ให้โลกรู้นะคะว่านะคะ เรานะคะมีแต่เรื่องดีๆนะคะ
ไว้ให้ดีกระกันนะคะ
โอ้นี่นะคะ เสียงโอเคเลยนะคะโอเค
ติดตามกันวันนี้
โอเคนะคะ ทุกคนไปต่อกันค่ะนะคะ กับนะคะ ผู้ที่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ transform ตัวเองได้ของจริงมาแล้วนะคะ จาก อาชีพพานโรงนะคะ มาเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจระดับหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองนะคะ ผู้ทรงอิทธิพลนะคะที่นะมากที่สุดเลยนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ อ่ะ เราไปต่อเลยนะคะ ตุ่นไม่เยินเยอะแล้วนะคะ พลังสมองของคุณ ช่างเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่เราได้รับมาตั้งแต่เกิด ผมได้เรียนรู้ว่าสมองของเราสามารถช่วยเราได้ทุกเรื่องตามที่เราปรารถนา พลังความสามารถของสมองแทบจะมิอาจหยั่งถึงได้ พวกเราส่วนใหญ่รู้เพียงเล็กน้อยว่ามันทำงานอย่างไร ดังนั้นขอให้เรามุ่งความสนใจไปยังพาหนะแห่งพลัง ที่ไม่มีอะไรเทียบเคียงได้นี้กันโดยย่อ และวิธีการฝึกมันให้คงสภาวะหรือฝังสภาวะให้กับมันจนชิน เพื่อให้มันผลิตผลลัพธ์ที่เราต้องการในชีวิตได้อย่างคงเส้นคงวา จงตระหนักว่าสมองของคุณรอรับคำสั่งทุกคำสั่งจากคุณอย่างใจจดใจจ่อ พร้อมที่จะดำเนินการทุกสิ่งตามที่คุณขอให้ทำ ที่มันต้องการมีเพียงเชื้อเพลิงนิดหน่อยเท่านั้น กล่าวคือออกซิเจนในเลือดของคุณและกลูโคสเล็กน้อย ในแง่ความซับซ้อนและพลังสมองสามารถท้าทายได้แม้กระทั่งเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันสามารถประมวลข้อผลข้อมูลได้ถึง สามพัน ล้านบิตต่อวินาที และยังเทียบได้กับสายเคเบิลและสายการสื่อสารที่มีความยาวขนาด หกพัน ไมล์เลยทีเดียว โดยปกติระบบประสาทของมนุษย์มีนิวรอนนะทุกคน นิวรอนที่ทุกคนหลายคนได้ยินนะคะ เซลล์ประสาทที่สร้างคลื่นกระทบนะคะ ประมาณ ยี่สิบแปดพัน ล้านเซลล์ หากปราศจากนิวรอน ระบบประสาทของเราก็จะไม่สามารถแปลความหมายข้อมูลที่เรารับผ่านอวัยวะที่เป็นโสตประสาททั้งหลายได้ จะไม่สามารถที่จะส่งต่อไปยังสมอง และไม่สามารถดำเนินการตามคำสั่งจาก สมองว่าจะต้องทำอะไร นิวรอนหนึ่งๆมีขนาดเล็กจิ๋ว ซึ่งเปรียบเหมือนอ่าคอมพิวเตอร์ในตัวที่สามารถประมวลผลข้อมูลได้ถึง หนึ่งพัน ล้านบิต นิวรอนเหล่านี้ปฏิบัติการเป็นอิสระจากกัน แต่ก็มีการสื่อสารระหว่างกัน ผ่านเครือข่ายระบบใยประสาทที่น่าทึ่งขนาด หนึ่งแสน ไมล์พลังสมอง ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลสามารถทำงานซ้อนกันได้ หลายชั้นพร้อมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากคุณพิจารณาดูว่าแม้แต่คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุด ก็ยังทำการเชื่อมต่อได้ทีละครั้งเท่านั้น การเปรียบเทียบในลักษณะที่ต่างกันปฏิกิริยาในนิวตรอนหนึ่งตัวสามารถกระจายออกเป็นแสนๆในเวลาที่น้อยกว่า ยี่สิบ ในพันส่วนของวินาที หากจะกล่าวให้คุณเห็นภาพก็คือเป็นช่วงเวลาเร็วกว่า สิบ เท่าของการกระพริบตา ว้าว นิวรอนหนึ่งหนึ่งต้องใช้เวลาในการส่งสัญญาณนานกว่าสวิตช์คอมพิวเตอร์ ทั่วไปถึงล้านเท่า แต่กระนั้นสมองสามารถจดจำใบหน้าที่คุ้นเคยได้ใน หนึ่ง วินาที ซึ่งเป็นความสามารถที่เหนือกว่าคอมพิวเตอร์ระดับดีๆส่วนใหญ่ สมองสามารถทำงานได้ในความเร็วนี้ ก็เนื่องจากนิวรอนเป็นพันๆล้านตัวสามารถเข้าแก้ปัญหาได้ในเวลาพร้อมกัน ไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ต้องทำงานทีละขั้น ดังนั้นเมื่อเรามีพลังอันยิ่งใหญ่มหาศาลเช่นนี้อยู่ในมือ เหตุใดเราจึงไม่สามารถทำตัวให้ได้รับความสุขอย่างคงเส้นคงวา เหตุใดเราจึงไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเช่นการสูบบุหรี่หรือการดื่ม รับประทานจุหรือผัดวันประกันพรุ่ง เหตุใดเราจึงไม่เขย่าเอาความหดหู่ให้หลุดออกไป ทลายผ่านความอึดอัดคับข้องใจ และรู้สึกร่าเริง เป็นประจำทุกวัน เราสามารถทำได้ เราแต่ละคนมีคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในดาวพระเคราะห์ดวงนี้ แต่โชคไม่ดีที่ไม่มีใครให้คู่มือการใช้งานมาด้วย เราส่วนใหญ่ไม่รู้กันเลยว่าสมองทำงานอย่างแท้จริงอย่างไร ดังนั้นจึงทำให้เราใช้วิธีการคิดเพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วพฤติกรรมของเราถูกฝังรากอยู่ในระบบประสาทในลักษณะที่เป็นการต่อเชื่อม เอ่อเชิงกายภาพ อันได้แก่การเชื่อมต่อของนิวรอน หรือที่ผมเรียกว่าการเชื่อมต่อเชิงจิตประสาท Neuro Association ศาสตร์แห่งจิตประสาท ตั๋วสู่การเปลี่ยนแปลงที่คงอยู่ตลอดไป การค้นพบอันยิ่งใหญ่ในความสามารถของเราที่จะเข้าใจจิตใจของมนุษย์เกิดขึ้นแล้ว เนื่องจากมีการศึกษาร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างสาขาที่แตกต่างกันอย่างมากสองสาขาอันได้แก่จิตประสาทและชีวภาพ Neurobiology ศึกษาว่าสมองทำงานอย่างไร และคอมพิวเตอร์ศาสตร์ Computer Science การสนธิกันของสองสาขานี้ได้ก่อให้เกิดวิชาใหม่ ศาสตร์แห่งจิตประสาท Neuroscience นักจิตประสาทศึกษาว่าการเชื่อมโยงเชิงจิตประสาทเกิดขึ้นได้อย่างไร และได้พบว่านิวรอนส่งข้อมูลข่าวสารเชิงไฟฟ้าเคมีอย่างคงเส้นคงวา กลับไปกลับมาผ่านเส้นทางเดินเชิงจิตประสาท Neural Path Pathway มันมีความคับคั่งแต่ก็ไม่เหมือนการจราจรในช่วงที่หนาแน่นการติดต่อสื่อสารนี้เกิดขึ้นพร้อมกันทีเดียวทั้งหมด ไอเดียหรือความจดจำแต่ละอย่างกำลังเดินทางบนเส้นทางของตัวเอง ในขณะที่คลื่นกระตุ้นอีกมากมายเป็นพันๆล้านก็กำลังเดินทางในทิศทางของตน การจัดระเบียบเช่นนี้ทำให้เราสามารถกระโดดข้ามอยู่ในใจ จากความทรงจำของกลิ่นต้นสนในป่าหลังฝนตก ไปเป็นเสียงดนตรีโหยหวนน่าสะพรึงกลัวที่เป็นที่ชื่นชอบของบรอดเวย์ ไปเป็นแผนละเอียดยิบที่ใช้เวลากับคนรักในตอนเย็น ไปเป็นขนาดกระจิตริดและนุ่มนิ่มของนิ้วโป้งเด็กทารกแรกเกิด ไม่เพียงมีระบบอันซับซ้อนนี้ช่วยให้เรารื่นรมไปกับความงดงามที่มีอยู่บนโลกเท่านั้น มันยังช่วยให้เรามีชีวิตรอดอยู่ในนั้นด้วย แต่ละครั้งที่เราเกิดประสบการณ์ของความเจ็บปวดหรือความพึงพอใจปริมาณมากๆ สมองของเราจะค้นหาสาเหตุและบันทึกเอาไว้ในระบบประสาท เพื่อทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าจะทำอย่างไรในอนาคต ตัวอย่างเช่น หากปราศจากการเชื่อมโยงเชิงจิตประสาทในสมองของคุณ เพื่อเตือนคุณว่าการยื่นมือเข้าไปในกองไฟจะทำให้มือไหม้ได้แล้ว คุณก็อาจจะทำความผิดพลาดเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งมือของคุณไหม้อย่างร้ายแรง ดังนั้นการเชื่อมโยงจิตประสาทจะช่วยให้คุณกลับสู่ความทรงจำได้ใหม่ และดำเนินวิธีการต่างๆ ไปอย่างปลอดภัยในชีวิต สำหรับจิตทึบแล้ว ธรรมชาติทั้งมวลต่างเปื้อนพิษ ส่วนจิตโปร่งนั้นโดยโลกโดยรอบต่างอบอุ่น และมีแสงสีระริบระยับ ราฟ วันโด อีเมอร์สัน เวลาที่เราทำอะไรเป็นครั้งแรกนั้นเราได้ สร้างการเชื่อมต่อเชิงกายภาพ ในลักษณะที่เป็นเส้นด้ายบางๆในระบบประสาท เพื่อให้เราสามารถกลับเข้าสู่อารมณ์หรือพฤติกรรมเช่นนั้นได้อีก ในอนาคตให้คิดในลักษณะที่ว่าแต่ละครั้งที่เราทำพฤติกรรมเช่นเดิมซ้ำอีก จะทำให้การเชื่อมต่อนี้แข็งแกร่งเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น โดยการที่เราเพิ่มเกลียวเชือกให้หนามากขึ้นเรื่อยๆ และหากมีความเข้มข้นของอารมณ์มากเพียงพอ เราก็จะสามารถเพิ่มเกลียวเชือกทีละหลายๆเส้นได้พร้อมกัน อันเป็นการเพิ่มความเหนียวของรูปแบบอารมณ์และพฤติกรรมเหล่านี้ จนกระทั่งกลายเป็นสายโทรศัพท์เชื่อมพฤติกรรมหรือความรู้สึกนั้น นี่คือการที่เรารู้สึกเหมือนถูกบังคับให้เกิดความรู้สึกนี้ หรือพฤติกรรมเช่นนี้อย่างคงเส้นคงวา กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ การเชื่อมต่อนี้กลายเป็นคำที่เราเรียกกันว่าซูเปอร์ไฮเวย์เชิงจิต ซึ่งนำเราเข้าสู่เส้นทางของพฤติกรรมอย่างอัตโนมัติและคงเส้นคงวา สวัสดีค่ะ กมลเนตรแสนสวยนะคะ มาแล้วนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ คนนี้นะคะ โอ้โหนะคะ ปังสุดๆเลยนะคะ ฝากแชร์ไปรัวๆเลยนะคะ กมลเนตรแสนสวยของเรานะคะ ไปติดตามกมลเนตรได้นะคะ ทุกคนนะคะ คนนี้นะทั้งสวยทั้งเก่งทั้งปังนะคะ ขายของดีเป็นแม่ทีม โอ้โหนะคะ แล้วก็มีทีมงานต่างประเทศแล้วด้วยนะคะ ไปติดตามนะคะ กมลเนตรด่วนๆเลยนะคะ ทุกคน อ่าต่อนะคะ การเชื่อมโยงเชิงจิตประสาทนี้เป็นของจริง เชิงชีวภาพ กล่าวคือมันเป็นกายภาพ และก็เป็นการย้ำได้อีกครั้งหนึ่งว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงโดยการคิดจะทำอย่างเดียวจึงไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าการเชื่อมโยงเชิงจิตประสาทของเราเป็นเครื่องมือช่วยให้อยู่รอด และได้รับการปกป้องไว้อย่างดีในระบบประสาทของเราในลักษณะที่จับต้องได้ ไม่ใช่ความทรงจำที่ไร้ตัวตน ไมเคิล เมอร์นิสจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ซานฟรานซิสโก ได้พิสูจน์ไว้ในเชิงวิทยาศาสตร์ว่ายิ่งเราสาละวนอยู่กับรูปแบบพฤติกรรมหนึ่งๆมากเท่าใด รูปแบบนั้นจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นมากขึ้น เมอร์นิชได้ศึกษาโครงการบนพื้นที่เฉพาะในสมองของลิงที่ถูกปลุกให้ทำงานเมื่อไปสัมผัสนิ้วหนึ่งหนึ่งของลิง จากนั้นเขาก็ฝึกให้ลิงหาอาหารให้ตัวเองได้โดยใช้นิ้วนี้โดยเฉพาะ เมื่อเขากลับไปดูโครงสร้างบนพื้นที่ส่วนนั้นบนสมองของลิงที่ถูกกระตุ้นให้ทำงานจากสัญญาณที่ส่งมาจากนิ้วอีกครั้งหนึ่ง เขาพบว่ามันมีการขยายขนาดถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว และจากนั้นลิงก็คงมีพฤติกรรมเดิมต่อไป แม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลจากการกระทำอีกแล้ว เนื่องจากเส้นทางในระบบจิตประสาทนั้นถูกสถาปนาขึ้นอย่างมั่นคงแล้ว มีสิ่งที่พอจะสาธิตให้เห็นได้ในเรื่องนี้ได้แก่การที่คนซึ่งติดบุหรี่ แม้จะไม่สูบบุหรี่แล้วก็ตามยังคงมี รู้สึกมีแรงบังคับอยากจะสูบขึ้นมาอีก เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เพราะบุคคลผู้นี้ติดตั้งสายให้สูบบุหรี่ นี่แหละที่คุณ คงจะเคยอาจจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเชิงอารมณ์ของคุณเป็นเรื่องที่ยาก เพราะคุณไม่ใช่มีเพียงนิสัย แต่คุณได้สร้างการเชื่อมโยงเชิงจิตที่แข็งแกร่ง เป็นเครือข่ายอยู่ในระบบประสาทของคุณเอาไว้แล้ว เราได้สร้างการเชื่อมโยงจิตประสาทไว้โดยไม่รู้ตัว โดยการปล่อยให้ตัวเองถลำลึก ลงไปในห้วงอารมณ์หรือพฤติกรรมอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่ละครั้งที่คุณตกอยู่ในห้วงอารมณ์ความโกรธ หรือพฤติกรรมของการตะโกนใส่หน้าคนที่คุณรัก คุณได้เสริมสร้างแข็งแกร่งให้กับระบบประสาทเชิง จิตประสาท และเพิ่มแนวโน้มที่คุณจะกระทำอีกในอนาคต ข่าวดีก็คือการวิจัยได้พบด้วยว่าเมื่อลิงถูกบังคับให้เลิกใช้นิ้ว จะทำให้พื้นที่ส่วนที่สร้างการเชื่อมโยง เชิงจิตประสาทในสมองมีขนาดเล็กลงไปด้วย ซึ่งเป็นการทำให้การเชื่อมโยงจิตประสาทนั้นอ่อนแรงลง นี่เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนนิสัยบางอย่างของตัวเอง ถ้าเพียงคุณหยุดการดำดิ่งอยู่ในความพฤติกรรมหรืออารมณ์นั้นให้นานเพียงพอ ถ้าคุณ เพียงขัด จังหวะรูปแบบที่คุณได้ใช้สร้างเส้นทางของการเชื่อมโยงจิตประสาทนั้น เป็นระยะเวลานานเพียงพอ ระบบการเชื่อมโยงนั้นก็จะอ่อนแรงลงและอันตรธานไป แล้วรูปแบบของอารมณ์และความประพฤติที่ดึงพลังของคุณก็จะหายไปด้วย เราควรจำไว้ว่าสิ่งนี้หมายความเช่นกันว่าถ้าคุณไม่ใช้ความรู้สึกบางอย่าง เช่นความรู้สึกของแรงปรารถนา มันก็จะอ่อนแรงลงด้วยจำไว้ว่าความกล้าหาญหากไม่นำมาใช้ก็จะถดถอยลง ความมุ่งมั่นทุ่มเท หากไม่ปฏิบัติก็จะลดระดับลง ความรัก หากไม่ให้แก่กันก็จะสลายไป ไม่เพียงพอหรอกที่จะมีจิตที่ดี ท่านต้องใช้มันได้ดีด้วย เรเน่ เดคคาร์ต สิ่งที่ศาสตร์แห่งการฝึกการเชื่อมโยงจิตประสาทให้อยู่ตัว Neuro Associative Conditioning มอบให้แก่คุณได้แก่ ขั้นตอน หก ประการที่ออกแบบโดยเฉพาะสำหรับการเปลี่ยนพฤติกรรม โดยการทำลายรูปแบบใดๆที่ดึงพลังความสามารถของคุณออกไป แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจเสียก่อนว่าสมองสร้างการเชื่อมโยงเชิงจิตประสาทได้อย่างไร เมื่อใดก็ตามที่คุณได้รับประสบการณ์แห่งความเจ็บปวดหรือความ พึงพอใจเป็นปริมาณมากอย่างยิ่ง สมองของคุณจะค้นหาสาเหตุทันที โดยการใช้กฎเกณฑ์การค้นหา สาม ข้อต่อไปนี้ หนึ่ง สมองของคุณมองหาสิ่งที่เป็นเรื่องพิเศษไม่เหมือนเรื่องอื่นใด การที่จะมองเจาะลึกเข้าถึงต้นเหตุของปัญหาให้แคบลง สมองพยายามมองหาบางสิ่งที่ดูไม่เป็นปกติในสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งดูเหมือนจะมีเหตุผลที่ดีว่า เมื่อเกิดความรู้สึกผิดปกติจะต้องมีสาเหตุที่ไม่ปกติอยู่ที่นั่น สอง สมองของคุณมองหาเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน เป็นที่รู้จักในแวดวงจิตวิทยาว่าเป็นกฎแห่งความไม่นาน Law of Recency มันน่าจะมีเหตุผลดีอยู่มากที่อารมณ์เข้มข้นของความรู้สึกเจ็บปวดหรือความพึงพอใจน่าจะเกิดจากเหตุซึ่งเกิดณเวลานั้น หรือณเวลาที่เกิดก่อนหน้านั้นไม่นานนักมิใช่หรือ สาม สมองของคุณมองหาความสอดคล้องที่เกิดขึ้น เมื่อคุณเกิดความรู้สึกเจ็บปวดหรือพึงพอใจสมองของคุณจะเริ่มสังเกตเห็นทันทีว่าสิ่งใดบ้างที่อยู่รอบตัวคุณ มีลักษณะที่แตกต่างไปจากสิ่งอื่นที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน และถ้ามีสิ่งใดที่เกิดขึ้นในลักษณะสองประการดังกล่าว ที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นอย่างสอดคล้อง ในขณะที่คุณรู้สึกเจ็บปวดหรือพึงพอใจแล้วล่ะก็ คุณแน่ใจได้เลยว่าสมองของคุณจะพิจารณาว่านั่นคือสาเหตุ แน่นอนอย่างยิ่งว่าความท้าทายในเรื่องนี้เกิดขึ้นในลักษณะที่เมื่อเรารู้สึกเจ็บปวดหรือพึงพอใจมากเพียงพอ เรามักจะด่วนสรุปรวมความว่า ความคงเส้นคงวาเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องด้วย ผมเชื่อว่าเคยมีใครบางคนพูดกับคุณว่า เธอเป็นเช่นนั้นเสียเรื่อย แม้ว่าคุณเพิ่งจะทำสิ่งนั้นเป็นครั้งแรกก็ตาม ซึ่งบางทีคุณอาจจะพูดกับตัวเองเช่นนั้นอยู่บ่อยครั้ง ด้วยก็เป็นได้ การที่กฎเกณฑ์ทั้งสามข้อที่ใช้พิจารณาการเชื่อมโยงจิตประสาทนี้ เป็นไปอย่างคลุมเครือ ดังนั้นเราจึงมักจะแปลความหมายของเหตุการณ์ผิดอยู่บ่อยๆ และเกิดสิ่งที่ผมเรียกว่าการเชื่อมโยงเชิงจิตประสาทที่ผิด และนี่เองคือสาเหตุที่เราควรประเมินตัวเชื่อมต่างๆเหล่านี้ก่อนที่มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการตัดสินใจของเราที่เป็นไปโดยไม่รู้ตัว บ่อยครั้งมากที่เราตำหนิสาเหตุผิดๆ ซึ่งเป็นการปิดกั้นโอกาสดีๆของเราไป ครั้งหนึ่งผมเคยรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นจิตรกรที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งไม่มีความสัมพันธ์กับผู้ชายสักคน เป็นเวลาถึง สิบสอง ปี เธอมีความมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างสุดหัวใจในทุกๆสิ่งที่เธอทำ ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เธอเป็นจิตรกรมือเอก แต่เมื่อความสัมพันธ์ของเธอสิ้นสุดลง ในขณะที่พบว่าตัวเองได้รับความเจ็บปวดเหลือประมาณ สมองของเธอก็ควานหาสาเหตุทันทีมันมองหาบางสิ่งที่เกิดขึ้นในแบบที่เป็นพิเศษ ไม่เหมือนกับสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นั้น สมองของเธอสังเกตว่าความสัมพันธ์ของเธอเป็นไปด้วยความทุ่มเทอย่างสุดหัวใจอย่างยิ่ง แทนที่จะมองว่ามันเป็นความสวยงามในความสัมพันธ์ แต่กลับไปเริ่มคิดว่ามันคือสาเหตุของการสิ้นสุดความสัมพันธ์ และสมองของเธอก็ยังค้นหาสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับความเจ็บปวดนั้นด้วย ซึ่งมันก็พบว่าความทุ่มเทอย่างสุดหัวใจได้เกิดขึ้นก่อนหน้าความสัมพันธ์จะสิ้นสุดลงไม่นานนัก เมื่อเธอค้นหาบางสิ่งที่เป็นสิ่งสอดคล้อง และความทุ่มเทอย่างสุดหัวใจก็ถูกพบอีก ครั้ง การที่ความทุ่มเทอย่างสุดหัวใจประกอบด้วยกฎเกณฑ์ทั้งสามประการอย่างครบถ้วน สมองของเธอจึงสรุปความว่ามันจะต้องเป็นสาเหตุของความยุติความสัมพันธ์ ซึ่งสร้างความปวดร้าวนั้นอย่างแน่นอน โดยการเชื่อมโยงเอาสิ่งที่เป็นสาเหตุเธอจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่ทุ่มเทอย่างสุดหัวใจในความสัมพันธ์ใดๆอีก และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากเกี่ยวกับการเชื่อมโยงเชิงจิตประสาทที่ผิด เพราะเธอเชื่อมโยงเข้ากับสิ่งที่ไม่ใช่สาเหตุ ซึ่งกลายเป็นสิ่งที่นำทางความประพฤติของเธอในปัจจุบัน และทำให้เธอไม่ใช้ศักยภาพที่มีอยู่ทั้งหมด เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในอนาคต ต้นเหตุแท้จริงของการสิ้นสุดความสัมพันธ์ของเธอก็คือ ทั้งเธอและแฟนมีคุณค่าและกฎเกณฑ์ที่ยึดถือต่างกัน แต่เนื่องจากการที่เธอเชื่อมโยงเอาความเจ็บปวดเข้ากับการทุ่มเทอย่างสุดหัวใจ จึงทำให้เธอหลีกเลี่ยงมันอย่างเด็ดขาด ไม่เฉพาะกับเรื่องความสัมพันธ์ แต่ยังโยงไปถึงเรื่องงานศิลปะด้วยเช่นกัน คุณภาพชีวิตทั้งหมดของเธอเริ่มได้รับผลกระทบในทางไม่ดี นี่เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่แสดงให้เห็นว่าบางครั้งนั้นเธอได้ขึงตัวเองในแบบที่พิลึก ทั้งคุณและผมจะต้องเข้าใจลักษณะที่สมองของเราสร้างการเชื่อมโยง และให้ตั้งคำถามกับการเชื่อมโยงต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้น ว่ามันอาจจะ จำกัดชีวิตของเราบ้างหรือเปล่า มิฉะนั้นแล้วเราจะรู้สึกไม่สมปรารถนาและอึดอัดคับข้องใจในเรื่องส่วนตัวและการงานในชีวิตของเรา ที่มาของการบ่อนทำลายตัวเอง ที่ยิ่งร้ายไปกว่านั้นก็คือการเชื่อมโยงจิตประสาทที่สับสน ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีเสมอมาของการบ่อนทำลายตัวเอง ถ้าคุณเคยคิดพบว่าตัวเองเริ่มจากประสบความสำเร็จ เรื่องหนึ่ง เรื่องใดและแล้วกลับทำลายมันลง สาเหตุมักจะมาจากการเชื่อมโยงเชิงจิตประสาทที่สับสน บางทีธุรกิจของคุณกำลังเริ่มต้นไปได้สวย เบ่งบานขึ้นวันหนึ่ง แล้วกลับอับเฉาลงในวันต่อมา มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ มันคือกรณีที่เกิดจากการเชื่อมโยงทั้งความเจ็บปวดและความพึงพอใจเข้ากับสถานการณ์เดียวกันนั่นเอง ตัวอย่างหนึ่งที่พวกเราทุกคนสามารถเข้าใจได้ดีคือเรื่องของเงินในเชิงสังคมของเรา ผู้คนมีการเชื่อมโยงที่แสนจะสับสนกับเรื่องของความมั่งคั่ง ไม่ต้องสงสัยกันหรอกว่าเราต่างต้องการเงินด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งคิดว่ามันจะนำมาซึ่งเสรีภาพมากขึ้น ความมั่นคง ปลอดภัยมากขึ้น สร้างโอกาสในการเผื่อแผ่ ให้โอกาสในการท่องเที่ยว การเรียนรู้ การขยายตัว และสร้างความแตกต่าง แต่ในขณะเดียวกัน ผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถ ไต่ให้สูงกว่าระดับรายได้ที่หาได้ในปัจจุบัน เนื่องจากในส่วนลึกนั้น พวกเขาได้เชื่อมโยงการเงินที่ว่าเป็นส่วนเกินเข้ากับความคิดเชิงลบหลายๆประการ พวกเขาเชื่อมโยงมันเข้ากับความโลภ การที่จะต้องถูกคน อื่นคิดในทางไม่ดี ความเครียด จิตวิญญาณที่ทำร้ายหรือไม่บริสุทธิ์ แบบฝึกหัดแรกที่ผมขอให้ผู้เข้าร่วมสัมมนา Financial Destiny ทำคือให้ช่วยกันคิดว่ามีการเชื่อมโยงเชิงบวกเข้ากับความมั่งคั่งได้อย่างไร รวมทั้งในเชิงลบด้วยเช่นกัน ในเชิงบวกนั้นพวกเขาจะเขียนกันว่าเสรีภาพ ความหรูหรา การเผื่อแผ่ ความสุข ความมั่นคง การท่องเที่ยว โอกาส การสร้างความแตกต่าง แต่ในทางลบนั้น ซึ่งมักจะมีรายการที่ยาวเหยียดมากกว่า พวกเขาจะเขียนลงไปว่า ทะเลาะกับคู่สามี ความเครียด ความรู้สึกผิด นอนไม่หลับ ต้องทุ่มเทอย่างหนัก ความโลภ ดูถูกผู้อื่น และความสบายจนไม่อยากทำอะไรแล้ว การถูกคนอื่นมองในทางไม่ดี การถูกเก็บภาษีหนัก คุณสังเกตว่ามันมีความหนักหน่วงต่างกัน ระหว่างการเชื่อมโยงเชิงจิตประสาททั้งสองชุดนี้หรือไม่ คุณคิดว่าชุดไหนมีบทบาทในชีวิตของคุณมากกว่า อ่า คุณคิดว่าไหนมีความเชื่อมโยงมากกว่า เมื่อคุณตัดสินใจว่าจะทำอะไรแล้ว หากสมองของคุณไม่ได้รับสัญญาณที่ชัดเจนว่าอะไรเท่ากับความเจ็บปวดและอะไรเท่ากับความพึงพอใจ มันก็จะเกิดอาการรับข้อมูลผิดเพี้ยนทำให้เกิดความสับสน ผลก็คือคุณจะขาดแรงหนุนเนืองและพลังในการตัดสินใจทำอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวในอันที่จะนำมาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณให้ข้อมูลที่สับสนกับสมอง คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่สับสนไปด้วย ให้คิดว่ากระบวนการตัดสินใจของสมองของคุณ เป็นเหมือนกับเครื่องชั่ง กล่าวคือ หากฉันต้องทำเช่นนั้น มันจะเป็นความเจ็บปวดหรือความพึงพอใจ และจำไว้ว่าไม่ใช่จำนวนของปัจจัยในแต่ละข้างที่มีผลต่อการตัดสินใจ แต่เป็นน้ำหนักของปัจจัยแต่ละอย่างที่มีผล เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ที่คุณจะมีการเชื่อมโยงในลักษณะที่ให้ความพึงพอใจเข้ากับเรื่องเงินมากกว่าความเจ็บปวด แต่ถ้าหากการเชื่อมโยงทางลบตัวหนึ่งตัวใดมีความเข้มข้นมากก็จะทำให้การเชื่อมโยงเชิงจิตประสาทที่ผิดๆนี้ กำจัดความสามารถในการสร้างความสำเร็จด้านการเงินของคุณได้ เครื่องขวางกั้นที่ทำให้ความเจ็บปวดแต่อย่างเดียว อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคุณไปถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้รับความเจ็บปวด ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ผมเรียกมันว่าเครื่องขวางกั้นที่ให้ความเจ็บปวดแต่อย่างเดียว บ่อยครั้งเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นเราจะกลายเป็นอัมพาตซึ่งเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรนั่นเอง ปกติแล้วเราจะเลือกทำในสิ่งที่คิดว่าให้ความเจ็บปวดน้อยที่สุด แต่บางคนกลับปล่อยให้ความเจ็บปวดเหล่านี้ท่วมทับตัวเองอย่างสมบูรณ์ จนไปถึงจุดที่เรียกว่าสิ้นหวังจากการเรียนรู้ การใช้แน็ก หกขั้นตอนจะช่วยให้คุณขัด จังหวะรูปแบบที่ดึงพลังความสามารถของคุณออกไป คุณจะสร้างทางเลือกขึ้นใหม่ ซึ่งคุณไม่ต้องแค่ประสงค์ จะกำจัดพฤติกรรมที่ไม่ต้องการนั้นออกไปหรือเพียงแต่เอาชนะมันได้เพียงชั่วคราว แต่มันจะเป็นการติดตั้งสายเชื่อมต่อที่จะทำให้คุณรู้สึกและประพฤติตามทางเลือกใหม่ที่ให้พลังความสามารถแก่คุณอย่างคงเส้นคงวา หากไม่มีการเปลี่ยนการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้ากับความเจ็บปวดหรือความพึงพอใจในระบบจิตประสาทของเราแล้วไม่มีทางที่สิ่งใดจะเปลี่ยนได้ยั่งยืนตลอดกาล เมื่อคุณได้อ่านและทำความเข้าใจขั้นตอนทั้งหกขั้นที่จะกล่าวต่อไปนี้ ผมขอท้าทายให้คุณเลือกบางสิ่งที่คุณต้องการจะเปลี่ยนในชีวิตเสียเดี๋ยวนี้เลย ลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนแต่ละขั้นที่คุณกำลังจะได้เรียนรู้ อย่าเพียงแต่อ่านมันผ่านๆ แต่คุณต้องผลิตการเปลี่ยนแปลงจากผลของการอ่านด้วย เรามาเรียนรู้กันเถอะ โอ้นะคะพรุ่งนี้นะคะมาต่อนะคะ วิธีการเปลี่ยนอะไรก็ได้ในชีวิตศาสตร์แห่งการฝึกการเชื่อมโยงจิตประสาทให้เคยชินจนอยู่ตัว โอ้โหพรุ่งนี้นะคะ น่าสนุกมากเลยนะคะ ติดตามนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ อ๋อนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขอ นะคะราตรีสวัสดิ์ไปแล้วนะคะ ขอให้นะคะ หลับนะคะ เห็นเงินหมื่นนะคะ ตื่นเห็นเงินแสนเงินล้านกันเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะกมลเนตรสวัสดีค่ะ